ท่านผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย เรือนที่ครองไม่ดี ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์มากหลาย และการอยู่ร่วมกับคนพาลเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง ท่านผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลาย เครื่องจองจำที่ทำด้วยเชือก เหล็ก หรือโซ่ตรวนใดๆนั้น พระตถาคตเจ้ากล่าวว่า นั่นเป็นเครื่องจองจำที่ไม่แข็งแรงไม่ทนทานเลย แต่เครื่องจองจำคือบุตร ภริยา สามี และทรัพย์สมบัตินี้เอง ที่เป็นเครื่องจองจำที่ผูกมัดรัดดึงสัตว์ทั้งหลาย ให้ติดตรึงอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นเครื่องจองจำที่ผูกหย่อนหย่อน ผูกหย่อนหย่อนแต่แก้ได้ยาก คือบุตร ภรรยา สามีและทรัพย์สมบัตินี้เอง รูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะใดๆนั้น เป็นเหยื่อของโลก เมื่อบุคคลในโลกยังติดอยู่ ในรูปเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่ เขาเหล่านั้นจะพ้นจากโลกนี้ไม่ได้เลย ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ไม่มีรูปใด ที่จะผูกมัดรัดดึง จิตใจสตรีได้มากเท่ารูปแห่งบุรุษ และไม่มีรูปใด จะผูกมัดรัดดึงจิตใจบุรุษได้มากเท่า รูปแห่งสตรี หากสตรี ยังติดในรูปแห่งบุรุษอยู่ ก็จะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่ร่ำไป เช่นเดียวกัน กับบุรุษ ถ้าหากยังติดอยู่ในรูปแห่งสตรี ก็จะต้องประสบกับความทุกข์อยู่บ่อยๆกิเลสนั่นแหละ ที่เป็นเครื่องผูกมัดและดึงสัตว์ทั้งหลายให้ติดตึงอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ เพราะฉะนั้น เราควรประพฤติธรรม ควรประพฤติพรหมจรรย์ ขอท่านทั้งหลาย จงได้มีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่งเถิด อย่าหวังพึ่งสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้ ก่อน ปรินิพพาน เจริญพร